นี้เราถามย้ำอีกครั้งหนึ่งว่ารู้หรือเปล่าว่าทำไมทนายตั้มเขาถอนตัวฮะลุงพล ลุงพลบอกว่าโทรศัพท์ไปหาทนายตั้มแล้ว3ครั้งทนายไม่รับสายตอบไม่ได้จริงๆเพราะไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงถอนตัวตั้งแต่ทนายตั้มเจอกันครั้งล่าสุดก็คือ23พฤศจิกาวันที่มาขึ้นศาลนะตอนนั้นเดินทางมาขึ้นศาลที่มุกดาหารก็เป็นวันที่นัดตรวจสอบเรื่องของพยานหลักฐานต่างๆก็นั่นแหละเจอกันครั้งล่าสุดแล้วก็ได้คุยกันนิดหน่อยเท่านั้นเองจนถึงปัจจุบันยังคงยืนยันว่ายังงงเหมือนกันว่าถอนตัวด้วยสาเหตุอะไรอีกปมหนึ่งฮะเรื่องเงิน10ล้านที่ก่อนหน้านี้ทนายตั้มก็เคยออกมาโพสต์แล้วบอกว่าเนี่ยผมโชว์บัญชีให้ดูเลยว่าไม่มีเงิน10ล้านหรือเงิน
อืม
FC ลุงพลโอนเข้ามาให้เหตุการณ์นี้ลุงพลก็บอกว่าผมเองเนี่ยบอกว่าจริงๆปัญหานี้ผมไม่เคยรู้นะไอ้เรื่องเงิน10ล้านเนี่ยตัวเองไม่ค่อยได้ติดตามโซเชียลสักเท่าไหร่ไม่ค่อยรู้เรื่องยอมรับว่าตอนนี้กังวลเรื่องค่าใช้จ่ายฮะว่าจะต้องหาทนายคนใหม่จะเป็นใครในการทำคดีของชมพู่ป้าแตนเองก็พูดนิดนึงนะฮะบอกว่าทนายตั้มถอนตัวไปก็อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินค่าจ้างอันนี้เราถามนะ
อืม
ป้าแตนบอกว่าทนายตั้มเองก็พูดมาตลอดว่าไอ้เรื่องของเงินเนี่ยเขาไม่ได้มีการพูดถึงส่วนตัวเองเนี่ยก็ไม่มั่นใจเหมือนกันพยายามจะปรึกษากับทางลุงพลว่ามันเกิดอะไรขึ้นถึงการถอนตัวครั้งนี้ยังคงคาใจแต่ก็ต้องหาทนายใหม่ฮะ
อืม
ไม่มีครับ ประเด็นขัดแย้งหรือว่าทะเลาะอะไรกันเนี่ยไม่มีครับ ตอนนี้ลุงกับป้าก็เป็นกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายเนาะเพราะว่าถ้าเกิด การที่จะหาทนายใหม่ที่มาดูแลคดีเนี่ย ลุงเชื่อว่าลุงต้องใช้เงิน ลุงต้องใช้เงินจำนวนเยอะครับ
ท่านก็มาแบบว่าท่านมาด้วยใจท่านก็บอกว่าอย่างเงี้ยแล้วท่านก็ไม่ได้เรียกร้องอะไร
อืม
ลุงป้าก็รับรู้ค่ะก็ ท่านไม่ได้เรียกร้องอะไรกับเราท่านมาช่วยด้วยใจท่านก็บอกตรงนี้
อืม
ก็ท่านก็แจ้งมาตลอด
ครับ สำหรับตัวลุงเองนะครับ ลุงก็ขอบคุณนะครับทีมงานทนายตั้มนะครับที่ ได้ช่วยเหลือลุง ที่ผ่านมานะครับ ใน เรื่องราวต่างๆ ที่ผ่านมาทุกคนก็เห็นแล้วว่า ทีมงานทนายตั้มเองท่านก็ ทำดีกับลุงมาโดยตลอด ช่วยเหลือลุงป้ามาโดยตลอดเนาะ เราก็ไม่ได้ลืมพระคุณตรงนั้น นะครับ แล้วก็สิ่งที่ เราจะต้องเดินหน้าต่อไปก็คือเราต้อง หาทนาย ที่เขาพร้อม ที่จะทำคดีให้ลุงกับป้า เพราะว่า เราก็ ตั้งสติอะเนาะบอกตรงว่าตั้งสติตอนนี้
แต่ถ้าทนายคนใหม่ที่เข้ามาน่ะเขาจะสู้กับแรงโซเชียล ที่จะทำคดีให้เรานี่ได้ไหมเรากลัวตรงนี้แล้วตรงเนี้ย เรากลัวตรงนี้ค่ะว่า ทนายท่านที่จะเข้ามาเนี่ย ท่านจะรับมือกับ ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นกับเราอ่ะคนที่ดูเขาจะรู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นไม่ใช่ที่ว่าลุงกับป้า อาจจะเป็น เขาเรียกว่าความรู้สึกรอบนอกอะเนาะ นี่เรากังวลตรงนี้แหละที่ว่าทนายถ้าจะรับ เรื่องราวที่มันจะเกิดขึ้นได้ไหมถ้าเขาเข้ามารับคดีให้เรา
พอเราสอบถามนะเราสอบถามว่าเอ๊ะแล้วแบบนี้จะต้องเอายังไงต่อมันมีกำหนดห้วงเวลาเพราะว่าหลังจากนี้จะต้องมีการไปขึ้นศาลกันต่อหลังจากที่ 23 ไปขึ้นมาแล้ววันที่ 28 พฤศจิกาเนี่ยทางทนายสิทธาแล้วก็ทีมงานประกาศถอนตัวหลังทนายใหม่เสร็จเนี่ยต้องภายใน 31 มกราคม 65 ก็คือปีหน้าอีกประมาณสัก 2 เดือน
อ๋อต้องหาให้ได้ภายในวันนั้น
ต้องหาให้ได้แล้วก็ทำเอกสารกับศาลให้เรียบร้อยด้วยเพื่อจะมีทนายไปขึ้นศาลในวันที่
ค่ะ
8 มีนานี้เป็นการกำหนดการขึ้นศาลนัดแรกฮะ
เพราะฉะนั้นไม่นานเกินรอค่ะ31 มกราที่ต้องไปยื่นเอกสารต่อศาลเห็นบอกว่าล่าสุดวันนี้คนติดต่อมาเยอะแต่มันมีกระแสข่าวหึงตั้งแต่ช่วงเช้าบอกว่ามันมีการติดต่อทาบทามแล้วทนายท่านหนึ่งซึ่งเป็นทนายดังอีกคนหนึ่งของวงการกฎหมายของไทยออกสื่อมาก่อนหน้านี้เยอะมากแล้วหลายท่านรู้จักกันดีคนชอบเยอะด้วยนะคะ
ครับ
คือคนที่โพสต์เนี่ยคือทนายไพศาลเรืองฤทธิ์แต่เจ้าตัวไม่ได้ติดต่อทนายไพศาลเพราะถ้าจำกันได้คือทนายไพศาลที่อยู่ข้างหมอปลาก็อาจจะคุยกันยากแต่คนที่ มีการทาบทามไปคืนนี้ยืนยันแล้วนะคะ
คนในรูปใช่ไหมฮะ ทนายอนันต์ชัย
ออ่างทนายชนไม่ใช่ทนายถอยสู้ไม่ถอยทนายอนันต์ชัยชัยเดชคือคนแชร์เรื่องนี้ตั้งแต่ช่วงเช้าเลยแล้วก็ Facebook ของทนายไพศาลก็ยืนยันบอกว่าจริง ทางด้านของอาจารย์อนันต์ชัยเนี่ยให้เขาเรียกว่าอะไรให้ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ให้ตอบเพียงเท่านี้ว่ามันมีการติดต่อมาอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องจริงคุณผู้ชมคะคนก็ เขาพูดว่าไงอ่ะก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะว่าอ้าวทนายอนันต์ชัยคือก่อนหน้านี้เนี่ยท่านเองเนี่ย ท่านทำหลายคดี
ครับ
แล้วคดีที่ส่วนมากเป็นคดี เรียกร้องความยุติธรรมพอเป็นคดีที่สังคมจับตามองอย่างคดีน้องชมพู่เนี่ยเอาจริงท่านจะรับเหรอแล้วเรื่องนี้เนี่ยเท็จจริงขนาดไหนลุงพลติดต่อไปจริงไหมล่าสุดเราคุยกับทนายไพศาลนะคะจริงค่ะยืนยันแล้วทนายไพศาลเรืองฤทธิ์ซึ่งมีโอกาสคุยกับทนายอนันต์ชัยบอกว่าทางทีมงานของลุงพลติดต่อผ่านเลขาของทนายอนันต์ชัยมา แล้วก็มีการนัดหมายกัน คือถ้าถามว่าทางด้านของทนายอนันต์ชัยจะรับพิจารณาคดีชมพู่ไหมตอนนี้เอาจริงๆคือท่านก็งานเยอะแหละแล้วก็อาจจะต้องเดินทางไกลไปมุกดาหารอันนี้อาจจะต้องพิจารณากันอีกทีหนึ่งว่าสะดวกหรือไม่อย่างไรแต่ตอนนี้ทนายไพศาลเท่าที่คุยทนายอนันต์ชัยยังไม่ได้ตอบตกลงแล้วก็ค่อนข้างกังวลเพราะคดีนี้นอกจากเรื่องความยุติธรรมมีเรื่องของศีลธรรมเข้ามาเกี่ยวข้องแต่ทุกฝ่ายเชื่อมั่นนะคะว่าสิ่งที่ทนายอนันต์ชัยตัดสินใจเป็นสิ่งที่ดีแน่นอนอยู่แล้วค่ะ
เราได้พูดคุยกันแล้วนะฮะว่า มีการติดต่อมาจริงนะครับ จากทางฝั่งของ ลุงพลนะฮะนี้ขอพูดตามที่ท่านแจ้งนะครับ แล้วก็ตอนนี้ท่านรับไว้พิจารณาอยู่นะฮะ ส่วนจะรับเป็นทนายความหรือไม่นั้นนะฮะ ต้องรอทางอาจารย์แถลงอีกทีน่าจะเป็น อีกประมาณสักสัปดาห์หรือไม่น่าเกิน 14-15 วันเนี่ยฮะเพราะว่าตอนนี้ท่านกำลังดูพิจารณาหลาย ๆ ด้านอยู่นะครับ ผมมองว่าอาจารย์เนี่ยน่าจะงานเยอะ นะครับ งานเยอะแล้วก็อย่างอยู่ไกลด้วยนะครับ อาจจะ ไม่สะดวก นะครับ อันนี้เท่าที่ผมคิดเองนะเท่าที่ผมคิดเองส่วนอื่นใดนั้นต้องถามทางอาจารย์เองเพราะว่าเราได้พูดคุยกันไป นะครับ เรื่องนี้เราปรึกษากัน มาตั้งแต่เขาติดต่อนะฮะเนี่ยอาจารย์เขาไม่ได้กังวลนะ อันนี้ต้องบอกก่อนในส่วนของคดี
เบื้องต้นเราสอบถามหมอปลาบ้างฮะหมอปลาบอกว่าก็มีโอกาสได้คุยกับทนายอนันต์ชัยทนายอนันต์ชัยบอกว่าลุงพลโทรมาหาจริงๆมาปรึกษาจริงก็เข้าใจฮะว่าเป็นผู้ใหญ่ก็ต้องรับฟังเอาไว้การตัดสินใจอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าอนันต์ชัยเนี่ยทนายอนันต์ชัยจะว่ายังไงก็เป็นดุลพินิจของท่านส่วนตัวเองเนี่ยก็มองว่าทนายอนันต์ชัยเป็นทนายสายขาวไม่ใช่สายดำหรือสายเทาก็ขอให้ท่านเนี่ยตัดสินใจเบื้องต้นก็เคารพการตัดสินใจของท่านนะ
ที่ผ่านมาเราก็เห็นแล้วว่า ทนายอนันตชัยเนี่ยหรือฉายาทนายกระดูกเหล็กเนี่ย สีดำสีเทาอ่ะท่านไม่เอาเลยครับ ท่านสีขาวครับ และหลายคนยังไม่รู้อีกว่า ทนายอนันตชัยเนี่ย ท่านนั่งสมาธิท่านจงกรมท่านรู้อะไรควรหรือไม่ควร อันเนี้ย ถ้าหลายคนยังไม่รู้ ว่าท่านเป็นไงอ่ะ นะ แต่ผมก็เชื่อว่า ทนายอนันตชัย
หลายคนก็เชื่อว่าเรื่องนี้จะน่าติดตามเพราะไม่รู้ว่าทนายอนันต์ชัยจะว่ายังไงนะคะแต่ถ้าย้อนกลับไปดูสิ่งที่ทนายอนันต์ชัยเคยทำคดีแล้วเอาจริงหลายคนชอบทั้งลักษณะของการพูด
อืม
การสู้
ครับ
ได้ชื่อว่าทนายกระดูกเหล็กใช่ไหม
อืม
คือปี 60 ก่อนหน้านี้ถ้าจำกันได้เป็นคดีเจ็ดโจรุมฆ่าพ่อค้าขนมปังพิการ
ครับ
แล้วก็คดีที่ตามกันมาคือน้องเป้นักศึกษาที่ถูกแทงและสุดท้ายเพื่อนอ้างว่าป่วยจิตคดีนี้ยังสู้กันอยู่เลยนะคะแล้วก็คดีล่าสุดคือน้องบาสมีดคู่2ศพที่ถูกรุมหน้าบ้านท่านก็บอกว่าท่านต้องการที่จะเรียกร้องความยุติธรรมให้เกิดขึ้นเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าคดีน้องชมพู่ทนายอนันต์ชัยจะว่ายังไงแต่ทางฝั่งลุงพลติดต่อไปเรื่องจริงอย่าลืมกดติดตามช่อง
อืม ครับ ล่าสุด